โอ้โห ใหม่โอ้ย ลองก่อนนะ
ถ่ายรูปเลย
อืม
อร่อยใช่ไหม
พรุ่งนี้เรามากินซ้ำกันไหม พรุ่งนี้เรามากินซ้ำกันไหม
กินซ้ำ
อืม
สวัสดีทุกคน อันนี้ก็เป็นเช้าวันที่3ในซาปาแล้วนะ ตอนเช้าเราก็เติมพลังด้วยอาหารร้านนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะ เดินจากโรงแรม2นาที ทางผ่านระหว่างที่จะไปซันพลาซ่า ร้านนี้เลย อร่อยมาก มันเรียกว่าบุญฉาอะไรก็ไม่รู้อะมันมีแบบซุปกับแบบด้านขวา ส่วนเรื่องรถขากลับ ที่จะไปฮานอย อันเนี้ยเราติดต่อคุณเฮืองไว้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้ว อันนี้ก็เป็นรถตู้ที่เขามารับเราที่โรงแรม เราขึ้นรถบัสรอบเที่ยงครึ่ง ก็ใช้เวลาจาก ซาปาไปฮานอยประมาณ7ชั่วโมง
โอ้โห ใหม่โอ้ย
หลังจากที่เราตกใจรถคันเมื่อกี้แล้ว เราก็คิดนะว่า อ้าวแล้วจุดปลายทางสุดท้ายอะที่รถจะไปจอดอะเขาจะไปจอดตรงไหน โชคดีที่รถบัสอะเขาไปจอดใกล้กับโรงแรมเลย ก็คือเดินแค่5นาที อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมที่เราจะนอนกันในคืนนี้นะ ก็โรงแรมสะอาด อาหารอร่อย พนักงานก็บริการดี แนะนำดี ข้างบนก็ มีบาร์ที่ด่านฟ้า แล้วก็ ใกล้แหล่งท่องเที่ยว เดินได้ ของกินนี่คือแน่นจัดเต็ม สตรีทฟู้ดคือเยอะมาก
ที่นี่เขาขับกันโหดจริงดู โหดจริง เป็นกำลังใจให้พี่สามล้อท่านนั้น
และก่อนที่เราจะเข้า ฮานอยระหว่างทางอ่ะเราก็มีหาร้านอาหารที่จะกินตอนเย็นและความตลกของเราก็คือหาร้านนั้นไม่เจอคือเดินหาอยู่แถวนั้นอะ สักพักหนึ่งอะแล้วเราก็แบบ เออไม่เป็นไรหาไม่เจออ่ะงั้นเราก็เดินกลับโรงแรมแล้วไปกินแถวนั้นก็ได้แต่ปรากฏว่า ร้านที่อยากจะกินอะ อยู่ติดกับโรงแรมเลย ดูความแบบ งงของตัวเอง คือดูแมพไม่เป็นด้วยแหละแล้วก็งง
เนี่ยไง
อันนี้เหรอ
เออ
ติด
อ๋อร้านอยู่ติดกับโรงแรมเลย
ติดกับโรงแรม
ร้านอะอยู่ติดกับโรงแรม
ใกล้นิดเดียวสามเก้า
กินนี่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 
ตอนเราเห็นครั้งแรกอ่ะเราก็งงนะว่ามันกินยังไง เราก็ถามเขาว่าแบบสอนให้หน่อยได้ไหมคะมันกินยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่ารักคือมาทำให้เลยว่าเออเธอต้องใส่เนี่ย พริกนะแล้วเธอก็เอาผักมา แล้วเธอก็เอาผักอ่ะวางบนแป้งนะแล้วเธอก็เอาแพนเค้กกุ้งเนี้ย มาตั้งอีกทีหนึ่งแล้วเธอก็ม้วนมันม้วนมันแล้วเธอก็ จิ้มน้ำจิ้ม ร้านเนี้ยคือได้ 10 ว้าวเลยนะคือคำแรกที่กินก็คือเก็บทรงไม่อยู่อร่อยมาก
ลองก่อนนะ ลองก่อนนะ
ถ่ายรูปยัง
อืมอืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก อร่อยมาก แม่ใส่พริกลงไปในนี้
มามามา
กินข้าวเสร็จเราก็มาหาของกินเล่นต่อ อันเนี้ยไม่มีที่ไทยตอนเนี้ยก็คือคิดถึงและก็อยากกลับไปกินมากคือชอบมากชอบอีกแล้ว ตลอดทริปก็คือ อร่อยทุกอย่างเลยที่ไปกิน
มันเป็นยังไงรสชาติ ก็คืออีกสักพักอะกล้องอะร่วงนะเพราะตอนนี้หนีบไว้กับขา
กินไอติมตอนกี่ทุ่ม3 ทุ่ม
เอออะโวคาโด พรุ่งนี้เรามากินซ้ำกันไหม พรุ่งนี้เรามากินซ้ำกันไหม
กินซ้ำ
อืม อะไรเด็ดๆวะ จากแยกนี้ แต่เมื่อกี้ขำหลายอันเลยอะ อันนี้ไม่ค่อยขำเท่าไหร่โอ้โห ปั่นจักรยานผ่าไฟแดงผ่าไฟแดงกันมาหมด
กินของหวานเสร็จเราก็มาแวะ rooftop โรงแรมเขาก็ให้ส่วนลดมา ทุกคนเรากินกันไปคนละแก้วกับพี่สาว ตกแก้วละ100กว่าบาท สวัสดีเช้าวันที่4 อันเนี้ยเป็นวิวอาหารเช้าจาก ชั้นบนสุดนะ ก่อนถึง rooftop ที่ไปกินค็อกเทลเมื่อคืน หลังจากกินข้าวเสร็จ เราก็ จะเดินจากโรงแรมไปวัดงอกเซินต่อ ก็ไม่ไกลนะประมาณสัก5 นาทีได้ ก็ถึงแล้ว สะดวกมากโรงแรมนี้เราขอแนะนำเลย ใครที่จะเรียกแก๊ปก็คือต้องทำใจนิดนึงนะ เพราะว่าเราโดน cancel บ่อยมาก แล้วก็พอไปถึง Temple of Literature เนี่ย ก็คือตรงข้ามของวัดอันเนี้ย จะเป็นสถานที่อะไรก็ไม่รู้เขาก็ไม่ได้ติดป้ายอะนะ เราก็เดินเข้าไปแบบมันดูสวยดี ดูบรรยากาศแบบร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เดินเข้าไปถ่ายรูป เข้าฟรีอันนี้ แต่ว่าพอเข้ามาที่วัด ที่เราจะไปอ่ะ ต้องเสียตังค่าเข้านะ แต่เราก็จะไม่ได้แหละ แต่ละที่ก็จะอยู่ที่แบบ 20 30 40เนี่ย ประมาณนี้ เราจำไม่ได้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวัด หลังจากเดินที่วัดนี้เสร็จ เราก็เดินไปเที่ยวสถานที่ใกล้ๆกับวัดอันนี้อะนะ ก็หลังจากที่เดินเล่นแถวนั้นเสร็จเราก็ไม่รู้จะไปไหนแหละ เราก็เลยไปตลาด แต่ที่เนี่ยสำหรับเรามันก็ไม่ได้ของเยอะมากนะ เราก็ไม่ได้หาข้อมูลแบบเชิงลึกในการซื้อของด้วย เราก็แบบเจอร้านแรกร้านนี้ ง่ายๆ ซื้อเสร็จแล้วก็กลับโรงแรมเก็บของแล้วก็ไปหาอะไรกินต่อแล้วก็เดินเที่ยวเล่นแถวแถวโรงแรมอีก มื้อเย็นวันนี้ของเราเป็นแหนมเนืองนะ สำหรับเรามันก็อร่อย แต่ว่าเราว่าน้ำจิ้มที่ไทยอ่ะมันเขาทำแซ่บกว่า แล้วเราก็มีไปแวะกินไอติม แล้วก็ไปโบสถ์ที่คนไทยชอบไปกัน โบสถ์แถวนั้นนะถ้ามีเวลาอยากให้ทุกคนไปแวะมากเลย บรรยากาศมันดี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 มาก แล้วก็ไม่อิ่มจ้ะ ไปกินขนมปังต่อ ตามด้วยไปคาเฟ่ปิดท้ายของวัน แล้วก็สวัสดีวันสุดท้ายค่ะ ต้องกลับแล้ว ตอนแรกอะเราก็ว่าจะเรียกแกร็บ แล้วพี่ที่โรงแรมเขาก็แบบหยุดเธอจ๋า ฉันเรียกรถให้เธอได้ในราคา 500 มั้งเราจำไม่ได้แล้ว แต่ประมาณเนี้ยคือมันไม่แพงเลย ถ้าเราจะต้องเรียกแกร็บไป2คันนะเราคิดว่ามันพอกัน แล้วเธอดูรถใหญ่มาก ฉันไม่อยากกลับเลย แต่ฉันต้องกลับแล้ว เป็นทริปที่สนุกประทับใจ ผู้คนน่ารัก คนเวียดนามทางตอนเหนือน่ารักทุกคนอาหารก็อร่อย ไว้จะมาใหม่อีก แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ที่ชมมาถึงคลิปสุดท้ายของ EP ของเวียดนาม 2023 นี้ รบกวนทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปไปเที่ยวอีกนะ ขอบคุณทุกคนนะ บาย